โอ้ยเพิ่งทอดหม้อยานี่เอง มาแล้ว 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 กล่องลม กล่องฝน หวาย พายุเข้า กินกาแฟก่อน
ขอบคุณที่ต้อนรับและเป็นกำลังใจครับ
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจครับ
เอาเล่าไตเจ็ดปากหัวใจอ้ายแน่นอน
เบิ่งค่ะ
ที่ด่านตม
ฝนตกครับเลยวันนี้เอ้า
ส่งแม้ว่ารอ บ่มี
เอาอันนี้ได้มาแต่ไสนี่
ลางานบางปากเสคราวนั้น
ก็ซื้อนั่นเนี่ยซื้อกาแฟ
นับวันกลับมา ถึงบ่าวอุบล คนคอยสัญญาสิเป็นบ้า
นี่ซื้อที่นี่นี่กาแฟนี่นี่
ใจ กระโดนพอได้
อืม
ที่ผูกหัวใจ
ใส่
เอาไว้
ไว้เฮ็ด
ด้วยกัน สาวลาวข้ามมาทำงาน ที่ร้านอาหาร
หัวกั
ได้เขียนไว้
น
อันนั้นขิงนี่เขาบอกโอ้
คือเดือนเอาไว้แทน
ใส่น้ำขิง
ไปแล้วบอกแค่บ่
พูด
อันนี้
โทรบ่ลา
อันนี้
คิดฮอดโทรหาเป็นตาเหลือใจ
รับเพิ่นที่ไหนครับ มันเท่หรือเปล่า
จากให้ผู้ใด ตอบมา
บ่แม่น
ครับ
นี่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 
ไปดีได้ได้
เทให้แหน่
ครับเตรียมใจตัวนิ้วเลย
ใส่น้ำร้อนจักหน่อย สิกินนี่
หลอก
โอ้ย ลม
ที่ด่าน ตอมอแน
หน้าตาเป็นที่นี่ขิงนี่เบิ่งนี่
เป็น ใจน้อง เอาละ
นี่ขิง
คาได้ล่ะ
ขิง
บ่มีคาบ่
เอาไปหูน้ำบ่
<laughs> โอ้ยลีลาดีเลยว่ะ <laughs> ไม่ใช่สีลีลาดีแล้ว
หัวใจอ้า
บ่ใส่น้ำตาลเอาน้ำขิงอย่างเดียว ใส่กาแฟน้ำติล่ะ
โอ้ยเห็นหมวดเลยครับเว้ย
อ่ากาแฟดำ กินก่อน
เอา
สัญญาณหัวใจ
กาแฟดำเด้
นี่ไงใส่นี่ได้ลง ใส่แก้วนี่รถง่ายไม่อิ่มหรอก ใส่ลงแก้วนี่
อ่า แสบปาก มาป่นพ่อค้าได้ไหมนี่
อันตรายครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เฝ้าระวังการแพร่กระจายของเชื้อโรค
อืม
แสบปากบัดนี้
เอาข้าวเจ๊กิน
สาวลาวไทยเห็ดบาปหัวใจอาย
ลมเซเซ รถสิชนดากเอาบ่บาดนี้บ่ ฝนมา มืดฝน โอ้แสบแสบ แสบปาก
กินมันเผ็ดเนาะ
บ่แม่นแปรงฟันอันนี้
พูดถึงกับแกงเสมอเอาแดง
แปรงฟันเอาอันนี้แปรงแล้วมันกัดลิ้น
เอาแดงตัดดินปูนหลุดตัววันเนาะเสียดายเลย
เสียดาย เก็บไว้กินติล่ะ
วัน
เออ
กินกินปูนหลุด
<laughs> เก็บไว้กินสิยากอิหยัง